สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด นี่มาดูเจ้าซีรีส์ 500 เบรก
ไม่ ยายถ้าจะช่วยมันเอง ตาเขาจะไม่ประวัติซ้ำซ้อนนะตา
เรียกเลย
เบรกไม่อยู่ แหม ไอ้เราก็ไม่รู้ว่ามันไม่อยู่เลย เนี่ยเพิ่งขับคันเที่ยวแรก ผมขับเองเนี่ย มันบอกว่าเบรกไม่อยู่ เราก็นึกว่ามันอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง ไม่อยู่เลยอ่ะ แล้วอะแม่ง โอ้ ไร
นี่ก็สบาย
ไม่เลย
បាទ យកវាប្រហែល
โอ้ พระเจ้าจอร์จ เนี่ยบอกเมื่อเช้าแล้วว่าเบรกไม่อยู่ ไอ้เราก็นึกว่ามันอยู่บ้าง นี่ลงให้กายไปขับรถไถ ลึกดำมาไหม ฮะ เบิกฝาคางแกนะ เอ้ย ตะเกาะอนุรื่อยลึกได้ คริส ตะเกาะรื่อยลึกได้ เตียงถอยกรอย เองเดินหน้ามาอีกเด้
เลิกไว้เวียนพดเราเวียนจารแล้วเนาะ
อาโรบอนจองนะ เกาะนั่นแหละ แล้วก็เอาแมคโครยกขึ้นน่ะ โอ้
อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย แย่แล้ว นี่กีตาร์นี่ตาหนึ่งเที่ยวบุญกี
เตลูกจีเบรกเจ็บกลาโมละลุยตัวเลย เออ เดินหน้ามาอีก เดินหน้ามาอีก เนี่ย จองแน่เลยไหมเอ้ย เนี่ย ไอ้ตรงไอ้ขาม้านั่นน่ะ รุมเลย รุมมาไกลๆ ลึกเลิงเลย ลึก จะเอาขึ้นยังไงได้นี่ โอ้ โอ้ ตั้งเฮ้ย ឡើងទៅលើរថណា កស៊ីណា ទុកសិនកស៊ីណា អី โอ้ ระเบิดอะกาย จัดการ รุมบอลนอตเลยนะกาย รุมบอลนอตเหรอ หน่วยเลยหน่อย ไม่ต้องลง ไม่ต้องลง ลูกพี่ไม่ต้องลง เกาะអានោះសិន នោះអា เกาะត្រោះហើយ เกาะនោះចង្វាក់នោះហើយ โอ้ เดี๋ยวดูก่อนนี่
យកវាមិនលោតទេ មិនអានោះវាបាក់
វាចូលមកអានេះបាន
ដាច់ ដាច់ ដាច់เลย
អូ លើកឲ្យតឹង តើ តើ អូ
ឡើងមកមួយ ឡើងមកមួយ លើ ឡើងលើ
អូ យ៉ា ជីបហើយ โอ้
พอ มาดิ
ฮะ ไอ้เคสเดินมาเนี่ย เดินมาโกยดินออกก่อนนะ อีเวียนลองเคลียร์ตัวนะ เตือนคันซีเอ้ย เอ๊ะ นี่อยู่ได้ใจสั้น เอา ผลักดินออก ผลักออกเลย ผลักจากกระบะนู่นนะ จากกระบะนะ
โยกไม่เก่งเลย
จรานโม จรานตะเลียโม
เออ ลงไปเลย
นี่ บอกให้โกยลง ดันโกยลง โกยเจ้าเต็ด เอ้ย ไม่เห็นกระบะนี่ เดินหน้ามาอีกนิดนึง บอกให้ดันลง เองจะตักทำไมล่ะ ฮะ ก็โดย เออ เอาขึ้นได้แหละ
เดี๋ยวก่อน เดินถอยหลังไป ดินมันเอาออกไม่หมดหรอก คุณไปเดินมาหมดดิ
กายอะ กาย ตุกายได้อะ บอลปั๊มเลยแต่ เอ๊ะ มันจะไปยังไง
มันเก็บโอ้ยนั่นนี่ กำนี่ก่อนละมูนี่
ก็ตุปูโดดได้เอ้ย
ฮะ
ยกได้อยู่ แต่มันปูมัน ถ้ายกปูต้องดึงไอ้นี่ ดึงคันหนึ่งที่นี่ เอาขาดันลงด้วย เออ แล้วก็ยกปูให้มันลอย โซ่ขาด ต่อ ให้ลอยตรงมาดึงไว้ แล้วก็เอามันปู
โย จังหวะจองไอ้เนาะ រួចយកแมคโครទាញថយក្រោយទៀត กายเอาโซ่ไป ฮะ มัดเลย มัดเลย นู่นมัดนู่นเลยนู่น เอาโซ่มา ไอ้คริสเดินมาหน้ามาเอง เองกวาดตรงนี้ให้มันเสมอก่อนดิ นี่ ต้องหาวิธีกู้
แล้วยืนตรงนี้เลย เฮ้ย ตั้งช่วยจำๆ นะ ช่วงทางมันลึกรถติดมา ไอ้ที่เดินไปตรงเนี้ย เดินไปเฉยๆ เลย โกยตรงนั้น โกยแต่ตรงนั้นออก
เอา สุดคลิปนี้เดี๋ยวคอยติดตามว่าจะเอาขึ้นกันยังไงนะครับ เอา สวัสดีครับผม